น้ำเดือดแล้ว ต้มมะเขือ ต้มมะเขือ ต้มมะเขือแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ลุกแต่ตีสี่กว่า ต้มมะเขือ ซุปมะเขือ ให้ทันหลวงพ่อ หลวงพ่ออยากฉันซุปมะเขือฉัน ใส่บาตรยามเช้า เดี๋ยวจะบ่ทันพระ พระมาบิณฑบาตแต่เช้า แต่หกโมง ต้มมะเขือซุปใส่หน่อไม้ก่อน มะเขือก็งามงาม กำลังอ่อนอ่อน ซุปหน่อไม้ ซุปใส่มะเขือ ใส่หน่อไม้ เดี๋ยวจะเอาหน่อไม้มาต้ม ต้มมะเขือก่อนให้มันเปื่อยก่อน ลุกแต่ตีสี่กว่า <laughs> นอนบ่หลับ นอนอิ่มแล้วล่ะ นอนตั้งแต่หัวค่ำ นอนอิ่มแล้วก็เลยลุกแต่ตีสี่ ตีสี่กว่าน้อยๆลุกแล้ว ตาเก็บมะเขือมาไว้ ยายก็เลยจะต้มซุปมะเขือใส่บาตรตอนเช้า เมื่อคืนฝนตกแฮงๆเด้อพี่น้อง เมื่อคืนตก โอ้ย ตกอย่างแฮงเลย จักหลงมาแต่ไสบ่ฮู้ฝน ต้มมะเขือก่อน นอนแต่หัวค่ำโพด นอนอิ่มก็เลยลุกแต่เช้า เดี๋ยวจะนึ่งข้าวนำ อืม พอแล้วมั้ง หมดแล้ว ต้มมะเขือ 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 มาเคี่ยนหน่อไม้ เคี่ยน เคี่ยนหน่อไม้เอาต้มใส่ซุปมะเขือ ต้มแล้วก็เอาตำใส่ซุปมะเขือ มันจั่งแซ่บเขาว่า หน่อไม้ใส่ซุปมะเขือหน่อไม้ เขานึ่งไว้แล้ว นึ่งไว้แล้วใส่ถุงไว้ เคี่ยนเคี่ยนให้มันเป็นเส้น ตำซุปใส่กับมะเขือนี่ โอ้ย แซ่บเด้อเขาว่า ถ้ามีถั่วฝักยาวนำให้ดีเด้อ เอาสองหน่อก็พอ ใส่มะเขือ ใส่ใบนางรัก โอ้ย แซ่บแท้เด้อ แล้วก็ตำเสร็จแล้วก็เอาผัดใส่น้ำมันน้อยหนึ่ง สมัยใหม่เนาะ แต่ถ้าโบราณเขาบ่ใส่แล้ว ตำแล้วก็กินโลด อันนี้เราตำเสร็จแล้ว ซุปเสร็จแล้วก็เอามาผัดใส่น้ำมันน้อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ใบนางรัก ว้าย หอม กุ๊บเลย มะเขือกำลังเดือด มะเขือกำลังเดือดแล้ว เคี่ยงหน่อไม้ เอาสองหน่อพอ เคี่ยงหน่อไม้ ใส่สองหน่อพอละ ซุปใส่หน่อไม้ แซ่บแท้ๆเด้อ หน่อไม้ หน่อไม้ซุปใส่มะเขือ ยายตื่นแต่ตีสี่ กำลังตีสี่ยายก็ตื่นขึ้นมาแล้ว นอนอิ่มเว้ย นอนอิ่ม มีการฝันอีกเด้อคน ฝันเห็นกบไหม นอนไปนอนมาเลย ฝันเห็นว่าไปทุ่งนาใดบุ มีแต่ลูกกระปูเนาะ เออ มีแต่ลูกกระปู ยายก็เลย มองนั่นเขาขุดกระปูไว้แล้ว มันเห็นแต่หลุมที่เขาลอยเขาขุดกระปู ยายก็ส่องลงไป เห็นกบมันนี่ไหม กบกับคางคก กบมันอยู่ข้างล่าง คางคกมันมันก็มันก็มอบอยู่บนบนหลัง คางคกอะกบเนาะมันหมอบอยู่ มันนอนอยู่บนหลังคางคกมันอยู่ในหลุมเออฝันเนาะเมื่อคืนฝัน เออ ต้มมันสุกแล้ว กำลังเคี่ยนหน่อไม้นี่คือเอาซุปใส่มะเขือ ตาตื่นแล้ว สงสัยหนวกหูยายมั้ง นี่พี่น้อง เอา ซุปใส่มะเขือเดี๋ยวจะต้มใส่มะเขือ ต้มใส่น้ำหม้อมะเขือแหละ ต้มตักมะเขือออกแล้วจะต้มบัดนี้ ตำใส่มะเขือ ตัด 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 อย่าให้มันยาวหลายเนาะ ใส่มะเขือ เส้นมันยาวหลายกินนี่ติดคออีกแหละเอาตัดเข้าไป นี่ เป็นหลายๆท่อน อืม ไว้ยังหลายเติบด้วยว่ะ ตัด อืม มันรถไผมากิกๆแต่ดึกแต่ดื่นแท้ อ่านี่หน่อไม้ ต้มใส่มะเขือซุปใส่มะเขือ แซ่บๆเฮ้ แซ่บๆเด้อบัดนี้ มันจืดแล้วมั้งเนี่ยลองกินดูก่อน สาดเขานึ่งแล้วเนาะเขา เขาเผาแล้วก็เผาแล้วก็ ปอกเปลือกแล้วก็ แล้วก็นึ่งอีกนี่สงสัยมันจืดลองกินดูก่อน อืม มันบ่ขมเลย เปื่อยหรือยัง อืมก่อนที เอาไม้ใส่ ใส่กับหม้อ ใส่กับหม้อ มะเขือ ซุปใส่น้ำกัน ใส่น้ำกัน <coughs> แอม ตำก้อนบัดนี้ ซุปมะเขือก้อนบัดนี้ กองมันก็ตะแคงแล้วไง <laughs> เออ กองยายก็ได้เนาะ ตะแคงแรงแงอยู่เว้ย <laughs> ตะเข่งเล่งเงงตำก่อน ซุปเปอร์เคีย นี่ หน่อไม้ต้มเสร็จแล้วมะเขือมีพริก พริกก็จะมีพริกแดงนำผสม พริกเขียวนำ อืมใส่เข้าไป หลายๆเติบ กระเทียม ใส่กระเทียม หอมแดง ซอยใส่ ตำพร้อมกันโลด หอมแดง กระเทียมพริกแดงพริกเขียว อ่าตำพร้อมกันโลดบัดนี้ ซุปเปอร์เขีย โอ้ ดังดีเว้ย <laughs> ตำพริกมันก็ดังแล้ววะเนาะเออ ถ้างั้นเขาจะว่าตำพริกเนาะ ถ้าบ่ดังมันจะแหลกเนาะเออ เห็นว่าก็ได้ ดังก็เป็นเรื่องธรรมชาติตัว นี่คือสิเผ็ดแท้เนาะบัดนี้ ดังก็เป็นเรื่องธรรมชาตินี่พริกแหลกแล้ว พริกแหลกแล้วก็ใส่ ใส่มะเขือ นะ พริกตำพริกแหลกแล้วก็ใส่มะเขือ ใส่มะเขือ มะเขือแหลกจักหน่อยก่อนค่อยใส่หน่อไม้ อืมใส่หน่อไม้บัดนี้ ใส่หน่อไม้โอ้มะเขือยัง ใส่หน่อไม้ ตำ โอ้ เกือบจะเต็มครกเลย <laughs> โอ้ยตาแซ่บเว้ยเนาะ จักหน่อยเราก็เอาลงไปผัดในน้ำมันจักหน่อยเนาะ นึ่งข้าวอยู่ ข้าว ปรุงเครื่องก่อน ปรุงเครื่อง ใส่ชูรส ผงแซ่บ ใส่ผงแซ่บแล้วใส่น้ำตาล น้ำตาลสักหน่อยนึง ใส่หลายเดี๋ยวจะเป็นเชื่อมมะเขืออีกแหละ วิธีซุปมะเขือของยาย ใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้าลงไป นี่ น้ำปลาลงไป พอก่อน เดี๋ยวจะเค็มอีกแหละ เอ๊ะ ทำไมเค็มจังเลยเจียวไปแหละ ทำอะไรทำไมเค็มแท้วะ ก็มือมันยังไม่บรรยะบรรยังเนาะ <laughs> ยาย เป็นอย่างนี้แหละยายเนาะ หลงหลงลืมลืมเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่ยายธรรมดานะ ยายหลงหลงลืมลืม โอ้ เป็นตาแซ่บไปเด้อบัดนี้ โอ้ เบิ่งพี่น้อง นี่ แซ่บ <laughs> เดี๋ยวเอานั่นมาใส่อีกสักหน่อย เขาเอิ้น เขาเอิ้นหยังนะ เขาเอิ้นว่า นี่ ใส่อันนี้สักหน่อยนึง ใส่รสดีเนาะ เออ นี่ ใส่แล้วก็อร่อย ใส่สักหน่อยนึง นี่แหละสูตรของยาย อ๋อ บ่ต้องไปใส่หลาย ใส่หลายเดี๋ยวจะเค็มนี่แหละ เอ๊ะ ทำไม ทำอะไรเค็มแท้จะว่าแหละ ข้าวเหนียวจะสุกแล้วมั้งเนี่ย เอาข้าวเหนียวออกมาใส่กระติบแล้วยายก็จะจะผัดมะเขือ อืม นี่ใบนางรัก ใบนางรักเอา เอาไว้ใส่ตอนผัดน้ำมันเนาะ ตอนในกระทะ พอ เดี๋ยวข้าวเหนียวออกก่อน สุกแล้วมั้ง ว้ายนี่เด้อ ใบหนังลัก เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวออกก่อน น่าจะสุกแล้วนะ เอ้ยข้าวเหนียว ข้าวเจ้า โอ้ยแจ้งแล้วเว้ย อุตส่าห์ลุกลุกตั้งแต่เช้าแจ้งจนได้เนาะ สุกหรือยัง เออ โอ้สุกแล้วสุกแล้ว เออ พอ ไว้ร้อน เอาออกก่อนกระทะ อืม เอากระทะก่อน เดี๋ยวปิดแก๊สไว้ก่อน เดี๋ยวจะทำใหม่ ข้าวเหนียวใส่ กระติกก่อน เอ้ย เครื่องทั้งหลายนี่คือหลายแท้เนาะบัดนี้เก็บก่อน เครื่องทั้งหลาย ของบริวารเหล่านี้ เครื่องบริวาร เอา เออ ข้าวเหนียวก่อน เดี๋ยวจะผัด เออ มะเขือ อืม อ่อนดีเว้ย เออ อืม โอ้ อ่อนโอ้ยย้วย อือ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่ให้มันเย็นก่อน ผัดมะเขือดีกว่า ผัดมะเขือก่อน อืมผัดมะเขือก่อนพี่น้อง ผัดมะเขือก้อนบาดนี่ ผัดมะเขือก่อนเด้อบาดนี่ ผัดซุปมะเขือก่อน ใส่น้ำมันน้อยๆ พอ บ่ต้องไปใส่หลาย ไป ไว้ นะ เอ้ย ซุปมะเขือก่อนบาดนี้ เอ้ย ผัดก่อน ผัดก่อน ร้อนแล้วก็ใส่เลย อืม ซุปมะเขือ นะ ไฟมันค่อยเถอะเฮ้ย เปิดไฟดิ เออ คือบ่ลุกล่ะ เออ ลุกแล้ว อืม เอาตะหลิว เอาตะหลิวดีกว่า เดี๋ยวให้ ดูใกล้ๆก่อน ดูใกล้ๆก่อนเด้อบาดนี้ซุปมะเขือยาย นี่ มะเขือ เป็นตาแซ่บบ่ ตำแล้วก็ผัดใส่น้ำมันเนาะ มันถึงจะแซ่บ อืม ใบนางรัก ข้าวเหนียวก็ยังไม่ได้ใส่กระติบเลย <laughs> เอ้ย คนเดียวเนาะ นะ มาดูซุปมะเขืออีกก่อน มาใส่ใบนางรักบัด นี่ ใบนางรักใส่ลงไป ซุปมะเขือใส่หน่อไม้ นี่ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ใส่ใบนางรักบัดนี้ โอ้ย กระทะก็พอกระทะเนาะ จะบินซะแล้ว เออ อ้าว เดือดสักหน่อย เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วพี่น้อง ว้าย มีกลิ่นหอมแล้วบัดนี้ อืม นี่ ตำแล้วก็เอาลงมาผัดจั่งซี้แหละพี่น้อง มันจึงหอมแซ่บ ใส่ผักอีตู่ลงไป โอ้ย หอมกุ๊บมันซะแล้ว อืม นี่ เป็นตากินเนาะ เห็นบ่ <laughs> ซุปมะเขือจ้า เดี๋ยวก็สุก <coughs> ยายชิมดูก่อน อืม เออ เอา เออ ชิมดูสักหน่อยสิ อืม แซ่บ อืม แซ่บ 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 เติมน้ำปลาอีกหน่อยนึง พอ โอ้ย แซ่บ อืม พอดีมั้ง สักหน่อยดิ อืม แซ่บ พอละ แซ่บแล้ว เฮ้ย แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว อืม นะ สุกแล้ว อยากอะไร นี่ โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้เนาะ อืม เต็มถ้วยเลย นี่สุกแล้วเพื่อนๆเอ้ย มา <laughs> สุกแล้วซุปมะเขือใส่หน่อไม้จ้ะ นี่เบิ่งไปตากินบ่นี่โอ้ยแซ่บเนาะ นะ เอาลองเอาข้าวเหนียวจิ้มดูบาดนี้ <laughs> นี่ข้าวเหนียว ลองเอาข้าวเหนียวจิ้มก่อน อืม จิ้มก่อนข้าวเหนียวบาดนี้ โอ้ยร้อนๆเนาะ อู้ย อืม อย่างนี้เลย แซ่บ ซุปมะเขือจ้า กินนำกันเด้อพี่น้องวันนี้ยายตื่นตั้งแต่ตีสี่เนาะ <laughs> มาซุปมะเขือ อย่างแซ่บเลยมากินนำกันเด้อขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณจ้า